สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับสถานที่ตั้งเวทีนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม พี่น้องนี่ครับดูพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ รถเริ่มมานะครับผมรถทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เริ่มทยอยเข้ามานะครับ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับผลวันพรุ่งนี้พบกันแน่นอนนะครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องเอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> พี่น้องก็คงจะเห็น ภาพเวทีไปแล้วเนาะนะครับ แต่ว่า งานจริงนะครับจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าจะมีฉากข้างๆอีกนะครับผม รูปไปอันนั้นเห็นที่โดมเนาะในโดมนะครับผม ทั้งเห็นรูปเห็นวิดีโออันนั้นที่โดมแต่สถานที่จริงนะครับลานกว้างๆแบบนี้ผมบอกเลยว่า สุดสุดนะครับผมต้องรอชมนะ ถ้าลองตั้งกับ เครื่องเสียงแล้ว แล้วก็ตั้งฉากข้างๆอีกแล้ว มันก็จะใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะครับผมแน่สถานที่เดิมนะครับ เหมือนที่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สถานที่เดิมนะครับ ส่วนรถ นี่รถต่างๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เริ่มมาแล้วนะครับผม แล้วก็ รถสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ ยังไม่ได้มีงานก็เลยน่าจะมาจอดอยู่ในแถวนี้ ด้วยนะครับผม นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงรถบัส สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ อันนี้แล้วนะครับผมแล้วก็เห็นพี่ๆเขากำลังติดตั้งไฟประดับนะครับ อยู่ทางโซนฝั่งนู้น เนาะ นะครับผม บรรยากาศก็ วันนี้น่าจะไม่มีฝนแน่นอนนะครับ คิดว่าเพราะว่าจะครึ้มๆเฉยๆนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับ วันนี้จะซ้อมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับพวกผมนะครับมีไลฟ์สดนะครับผม ช่วยบอสโจเนาะนะครับ ตอนนี้ CM ก็ไปติดตั้งอุปกรณ์กับ ทีมงานไทรถแห่นะครับผม น้องบอลน้องเชี่ยวแล้วนะครับผมแล้วก็ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับก็ มีวันนี้มีถ่ายนะครับเพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์เนาะตอนเวทีตั้งเสร็จแต่ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายกี่โมงนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวไปดูสถานที่ตั้งเวทีก่อนนะครับผมรั้วก็ยังจะไม่ได้ลงนะครับผมก็เดี๋ยวจะหาข้าวกิน แถวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาเสี่ยเอ็มเนาะนะครับจะไลฟ์สดแมวล่านะครับผม นี่สถานที่นะครับ ป๊าด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับผม สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานนะครับผมนี่ก็ทีมงาน พี่ๆก็รอแล้วนะครับนี่ดูสถานที่อุ้ยนู่นไฟเขายกไฟอยู่นะครับไปเดี๋ยวไปดูไฟกันก่อน นะครับผม สุดยอดจริงๆ <laughs> ก็นะครับฝากพี่น้องนะครับผม พรุ่งนี้นะครับเปิดวงแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ผมก็จะเอารถแห่มาเนาะเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับผมถ้าใครได้มา สาวน้อย เพชรบ้านแพงเนาะตรงสนามกีฬากลางนะครับผมเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่อลังการนะครับเห็นเวทีไปแล้วก็ตื่นเต้นมากนะครับผมอันนี้ก็พี่ๆก็กำลังติดตั้งไฟประดับนะครับจากทีมงานแดนสยาม ไฟประดับนะครับผมลงไฟประดับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะครับไฟข้างไฟทางก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่พี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวรถเวทีก็น่าจะใกล้มาแล้วนะครับส่วนรถเครื่องเสียงก็น่าจะอยู่ที่โดมนะครับก็เดี๋ยวจะเข้ามาติดตั้งน่าจะวันนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เปิดวงแล้วเนาะนะครับพอตั้งกับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บเดียวขึ้นเสร็จ แล้วก็จะได้อันนั้นนะครับผม <laughs> มีซอยจู้ด้วย <laughs> โอเคครับนี่สถานที่จัดการก็ จะกลางตรงนี้แน่นอน นะครับผม คนก็น่าจะเยอะเหมือนเดิมนะครับผมเปิดวงสาวน้อย เพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องถามว่ามีน้ำมีอะไรไหมแทบมีแค่เห็นแค่เดียวแต่อื่นคือแห้งหมดแล้วทุกอย่างแห้งหมดแล้วพร้อมหมดแล้วนะครับผม พร้อมหมดแล้วผมคิดว่า พร้อมมากๆคิดว่าไม่น่าจะ วันนี้น่าจะต้องเสร็จนะครับผม น่าเกินวันนี้น่าทุกอย่างก็ต้องพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน พอดีป๊อปเพิ่งมาถึงนะครับเมื่อวานนี้ก็สอดแจ้งพี่น้องนะครับ ทำงานช่วยบอสโจนะครับทำ เป็นเปิด เป็น present นะครับวิดีโอ present เวทีเนาะ นะครับแล้วก็ช่วยบอสโจหลายๆอย่างนะครับในโลโก้ออกแบบฟอนต์อะไรอีกมากมายนะครับผม ก็พร้อม support บอสโจอยู่แล้วนะครับช่วยบอสโจ นะครับพี่น้องเนาะก็ฝากผลงานด้วยนะครับทั้งเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มเนาะครับช่วยกันนะครับส่วนเสี่ยเอ็มก็จะทำVTR บอสโจผมก็ไปช่วยแกอยู่เกียร์หน่อยๆนะครับส่วนพวกฟอนต์พวก วิดีโอ present อะไรต่างๆนะครับโชว์เวทีก็จะเป็นผมแล้วก็คิดว่า MV ก็น่าจะช่วยกันตัดเหมือนเดิม นะครับผม MV เพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์เนาะก็ฝากพี่น้องนะครับ รอติดตามนะครับเพลงนะครับน่าจะปล่อยพรุ่งนี้เช้าเลย <laughs> ถ่ายวันนี้ปล่อยพรุ่งนี้เลย สุดยอดนะครับเราต้องทำงานแบบ จวดๆไหม <laughs> นะครับนี่ครับก็บรรยากาศนะครับพี่ๆร้านค้าก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับผม พี่น้องท่านไหนก็เข้ามาเด้อนะครับผม ร้านพี่ๆร้านค้าก็เริ่มมาแล้วนี่ เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ มากางเต็นท์มานอนเปกันเยอะแยะแล้วนะครับผม นี่ครับกางเต็นท์นะครับผมก็พรุ่งนี้นะครับรถแห่ไทรถแห่เจอกันแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูเนาะนะครับผมก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม นะครับ ส่วนอีลาเนาะอีลาเห็นว่าเสียงหายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมก็โอ้สงสารเพื่อนนะครับ แต่ว่า วันนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับวันนี้ซ้อมใหญ่ เพราะเห็นว่าฉีดยาฉีดอะไรแล้วน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจ เนาะให้อีหลาอุ๋งอิงนะครับผมนี่ผมเอารถมาจอดตรงนี้แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามชมวันนี้ก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยเนาะนะครับผมก็ สถานที่จัดงานเรียบร้อยนะครับแห้งแล้วนะครับผมตรงนี้ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะพร้อมมากๆนะครับรถเริ่มเข้ามาแล้วนะครับนี่รถเครื่องเสียงมาแล้วแหม นี่ครับพี่น้องรถเครื่องเสียงมาแล้ว นี่ทยอยกันเข้ามา เดี๋ยวทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม พี่น้อง สุดยอดสุดยอดนะครับกำลังเข้ามากันเรื่อยๆแล้ว คนก็กำลังเยอะนะครับผมคิดว่าพรุ่งนี้วิกแตกแน่นอนนะครับเพราะว่า ระบบไฟแสงสีมันอลังการมากๆอยากให้พี่น้องได้เข้ามาชมเนาะเข้ามาดูเนาะโอเคคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอพี่น้องปังๆรวยๆมั่นๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาข้าวกินแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศพี่น้องดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ